สวัสดีค่ะ สุภาพรมีดหมอค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวมีดหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เรามาชมความสวยงามของมีดกันค่ะ ด้ามงาค่ะ ฝักงาค่ะ สวยเก่าธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ขนาดพกพานะคะ งาแตกธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ตอกลายเสมาใบโพนะคะ เฉพาะใบสองนิ้วครึ่งนะคะ รวมด้ามและฝักสี่นิ้วครึ่งค่ะ สวยเก่าธรรมชาติธรรมชาตินะคะ งาแตกธรรมชาติธรรมชาตินะคะ สวยเก่าและสมบูรณ์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวยเก่าและสมบูรณ์นะคะ งาเก่าๆแห้งๆนะคะ ขนาดพกพานะคะ ด้ามงาฝักงานะคะ มีดหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ สวยเก่าและสมบูรณ์นะคะ ได้มาจากคนพื้นที่นะคะ ท่านที่สนใจติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด สาม สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า สุภาพรขอบคุณค่ะ